สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งและห้าทับสองนะคะ ในส่วนของรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็จะมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในหัวเรื่องที่ว่าใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนต้องมีการใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะช่วยในการติดต่อสื่อสาร หรือว่าการรับส่งงาน หรือการค้นหาข้อมูล ผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงหรือดูหนังใช่ไหมคะ นักเรียนก็นิยมใช้แล้วในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ อ่า คืออะไรนักเรียนรู้อยู่แล้วค่ะ สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันน่ะเป็นของที่เราต้องจำเป็นต้องใช้มากๆ หน้าที่ของโทรศัพท์มีมากมายเลย นอกจากจะใช้พูดคุยกันแล้วสื่อสารกันแล้วเนี่ยยังเป็นวิทยุสำหรับฟังเพลง เป็นกล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายแม้กระทั่งนาฬิกาปลุกเป็นการเตือนความจำใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สะดวกสบายพกพาติดตัวไปได้ทุกที่เลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะสะดวกสบายเกินไปทำให้เราอ่ะไม่คิดถึงคนอื่น ขาดความเกรงใจนะคะ แล้วก็ทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ตัว การใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียนเนี่ย ยังต้องคือต้องมีมารยาทในการใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีมารยาทในการใช้สมาร์ทโฟนในที่สาธารณะอย่างไรบ้างนะคะ อืม ข้อหนึ่งเลย ควรปิดโทรศัพท์มือถือ หรือเปิดระบบสั่นเมื่ออยู่ในโรงพยาบาล โรงภาพยนตร์ โรงละคร หอประชุม ห้องเรียนนะคะ แม้กระทั่งวัด หรือว่าห้องสมุด อันนี้จะเป็นมารยาทอยู่แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนไปดูหนังหรือว่า ไปดูหนังในห้างหรือเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ย มันเป็นปกติอยู่แล้วว่าจะต้องปิด หรือว่าไม่ต้องปิดโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ แต่ใช้ระบบสั่นแทนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นมารยาททางสังคมนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สอง ไม่ควรใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือในขณะที่เรากำลังขึ้นหรือลงรถโดยสารหรือว่ากำลังขับรถ หรือว่ากำลังเดินข้ามถนน เพราะอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ ในข่าวมีอยู่ประจำเลยนะคะว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ในขณะการในขณะขับรถอยู่ ทีนี้เป็นยังไงคะ เราจิตใจเราจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์มือถือ แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าขณะที่เราขับรถอยู่เนี่ย สติเราจะต้องอยู่กับพวงมาลัย อยู่กับสายตาที่มองไปข้างหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ให้เราระมัดระวังการใช้ภาษาที่ไม่สุภาพ รวมถึงการพูดคุยเรื่องสำคัญ เรื่องส่วนตัว แล้วก็เมื่อพูดโทรศัพท์มือถือในที่สาธารณะนะคะ การพูดคุยด้วยภาษาสุภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แล้วก็เป็นมารยาทในการใช้โทรศัพท์มือถือมารยาทในการพูดใช่ไหมคะ ก็ควรพูดอย่างไพเราะนะคะ แล้วก็พูดอย่างระมัดระวังนะคะ ข้อสี่ อย่าตะโกนคุยกับปลายสาย แต่ควรใช้ระดับเสียงที่เบากว่าการพูดปกติเล็กน้อยนะคะ ในเมื่อนักเรียนพูดคุยกันทางโทรศัพท์ หรือตะโกนคุยกันเนี่ย จะทำให้เป็นไงคะ ปลายสายจะรู้เลยว่าเออมันก็ถือว่าเป็นมารยาทนิดนึงนะคะ การพูดคุยกันก็พูดอย่างไพเราะนะคะ พูดอย่างเบาๆนะคะ มาดูข้อห้าเลยค่ะ ข้อห้าเขาบอกว่าไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือในที่เปลี่ยว เช่น บนสะพานลอย หรือในซอยเปลี่ยว โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ เป็นไงคะ เพราะเป็นสิ่งล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพมากๆเลย อาจทำให้เกิดอันตรายได้ อ่า เพราะถ้าเราเดินไปคุยไปเล่นไปใช่ไหมคะ เป็นไงคะ มิจฉาชีพคว้าไปมับเลย เราก็ตามจับไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเดินหรือว่าเดินอยู่ในซอยเปลี่ยว หรือเดินอยู่ในบนสะพานลอยหรืออะไรเงี้ยที่มันห่างไกลคนนะคะ ควรที่จะงดใช้โทรศัพท์ก่อนนะคะ เพราะเรามีบางครั้งระหว่างที่เรารอรถหรือรอแม่อยู่เราก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปไม่ได้สนใจอะไร มิจฉาชีพมันจ้องอยู่แล้วนะคะ มันก็หยิบไปได้เลยฉวยโอกาสตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนควรระมัดระวังนะคะ ข้อที่หก ให้ความสนใจพูดคุยกับคนที่อยู่รอบข้างเป็นไงคะ บางครั้งพ่อแม่ชวนไปทานก๋วยเตี๋ยว ชวนไปซื้อของ นักเรียนกดโทรศัพท์เดินเล่นเดินเล่น อย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นในโต๊ะอาหารเราจะไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เล่นโทรศัพท์เลยนะคะ จะรับโทรศัพท์ก็เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ ใครโทรมารับได้ค่ะ พูดคุยเท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็สนใจพูดคุยกับคนรอบข้างบ้างนะคะ ต่อไปข้อเจ็ด นักเรียนไม่ควรส่งอีเมลหรือข้อความถึงผู้อื่นบ่อยเกินไป เพราะจะทำให้บุคคลนั้นเกิดความรำคาญได้นะคะ เมื่อนักเรียนส่งไปส่งไปส่งไปรัวๆ ข้อความก็จะเกินขึ้นเกินขึ้นเกินขึ้น ทำให้อีกคนนึงอ่ะเกิดความเบื่อ แล้วก็ทำให้อีกคนนึงเกิด คือคิดว่า เออทำไมต้องบ่อยขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรส่งอีเมลหรือข้อความรัวๆหรือบ่อยเกินไปนะคะอ่าข้อที่แปดเป็นไง ระมัดระวังการใช้ภาษาที่ไม่สุภาพ รวมถึงการพูดคุยเรื่องสำคัญเรื่องส่วนตัว เมื่อพูดในโทรศัพท์มือถือในที่สาธารณะ เป็นไงคะ ถ้าเราต้องการพูดคุยเรื่องส่วนตัวก็ควรที่จะคุยที่บ้านมากกว่านะคะอ่ะที่ทั้งหมดแปดข้อแล้ว นักเรียนควรนำไปปฏิบัติใช้นะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ควรให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากกว่าเทคโนโลยี ไม่ควรส่งอีเมลหรือข้อความบ่อยเกินไป เนื่องจากเป็นการรบกวน บางสถานการณ์ก็ไม่ควรใช้สมาร์ทโฟนพูดคุยหรือถ่ายภาพ อย่างที่คุณครูบอกตั้งแต่แรกก็คือ ในที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ย เราก็ควรปิดเสียงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรระมัดระวังมากๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในรายกลุ่มนะคะ งานสำหรับวันนี้ก็จะมี สิบ ข้อให้เรียนทำ ทำใส่สมุดหรือว่าจะทำในใส่ในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ หรือจะพิมพ์จากภาพที่คุณครูส่งให้ ไฟล์ที่คุณครูแนบให้ก็ได้นะคะ แล้วก็ นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งในรายกลุ่มวิชาวิทยาการคำนวณ ใส่ใน ในอัลบั้มที่คุณครูเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ใส่ในอัลบั้มที่ถูกต้องตามวันที่ที่คุณครู ตั้งไว้ให้นะคะ พร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาย สำหรับวันนี้วิทยาการคำนวณก็มีเรื่องที่จะ อธิบายให้ความรู้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคราวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ